เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับ ส่งท้าย เอฟ ซี เข้านอนเข้าพักผ่อนในค่ำคืนนี้ ด้วยรายการเหรียญสำคัญของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เหรียญนี้นะครับ ซึ่ง เอฟ ซี รู้จักและคุ้นเคยกันดี ผมขออนุญาตซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ ได้ชมพระบารมีจากพระบรมรูปของพระองค์ท่านนะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ เก้า ฉลองพระองค์ครุยมหาจักรีนะครับ ครึ่งพระองค์ผินพระพักตร์ไปที่ด้านซ้ายของเหรียญจารึกข้อความภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ เก้า มีจุดไข่ปลารอบๆวงเป็นเส้นรอบวงด้านในนะครับ และก็ ตรงด้านขอบนอกมีฟันเฟืองถี่นะครับสลับเรียบแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญทรงบาทที่สวยมากนะครับ เป็นเหรียญทรงบาทสีเงินนะครับพลิกไปชมด้านหลัง ประทับ รูปนะครับ พระบรมบรรพตนะครับ หรือ เจดีย์นะครับของวัดภูเขาทองนะครับ เจดีย์ภูเขาทองนะครับ วัดสระเกศ วรมหาวิหารกรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งจารึกข้อความประเทศไทยพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ สอง บาท และมีจุดไข่ปลารอบๆเหรียญนะครับ เวลากระทบกับแสงเงาจะเกิดเงาแบบนี้นะครับ เงาสะท้อนแบบนี้ เอฟ ซี เห็นก็รู้แล้วว่าสวยและเข้มขลังขนาดไหนด้วยพระบารมีของในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะครับ เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมมากๆครับ เพราะเหรียญสองบาทสีเงินนั้นไม่มีการผลิตแล้ว และแม้เหรียญสองบาทสีทองของในหลวงรัชกาลที่เก้าก็ไม่มีการผลิตแล้วนะครับ ขอบคุณครับ